กราบสบายดีสวัสดี FC สุขุสุคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเฮาคือเก่าเนาะ มื้อนี้สาวจ่อยก็ได้มาเฮือนสาวปอ สาวเมียงปอเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้สาวจ่อยก็มากินสุกี้แล้วเนาะ เพราะว่าเพิ่นกะเชิญสาวจ่อยมากินสุกี้ในเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้อง ตอนนี้
สวัสดีท่านผู้ชม
มีแต่ทีมงานเนาะพี่น้องมื้อนี้
เอาแล้ว แม่นทีมงานยูทูบเบอร์
มีแต่อันยูทูบเบอร์เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาก็ได้เวลากินแล้วพี่น้อง มันก็
ยกแต่หม้อไปตั้งบ่ได้บ่สู
ไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้อง
เตานี่บ่ ไปโลดจอม เร่งเมื่อกี้นี่
บ่เอากระถางก่อน
เอาตัวนี้ยับมานี่ เอาตัวนี้ไปพู้น
ยกยาก ยากอยู่ลูก
ยกยาก
เอาไปอีก เอาไปอีก เอาเตานี่มา
ถ้วยชู
จักอยู่ไส
ไม่ใช่ ใช่เข็น
ดูพี่
เฮ้ย
ถ้วยได้
ไปอีกจักน้อยหม้อตัวนี้เฮ้ย เองว่าหานะไปหม่องหั่น
เอามุมนั้นเนาะ
นี่ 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 มุมนี่ นี่ นี่
เออ มุมนั้นก็ได้
แม่น
เอาไปกัน
เขาจะนกบ่ล่ะ โอ้ย เอามาเอื้อนกว่ากำพร้าอยู่ผู้เดียว
ได้เทียบเพื่อนทีมไปเลย หม้อคืออยู่สูง
ไปให้เอื้อยจ้อยตักให้ไปทำไป
ครับพูดอีก
เอาละสิไฟในเฮ้ย เคียงแล้วสิไฟใหม่
เออ บ่ไหม้ดอก บ่ไหม้
ดอก ใหม่ได้เคียง
นุ้ยได้ของเอื้อย
พี่จ้อย
ขอบ่วงเลยนะอันหนึ่ง
ทีมแล้ว
บ่วง
ปิด ใส่บ่วงบัดนี้
พี่ตรงมันผิด
ตักมาดู
บ่วงชุบ
เสือนี่เจ๊กาจุ่มน้ำมัน น้ำจุ่มกี้นี่มันได้กิน
น้ำเหี่ยนะ จองเหี่ย
มันจะบังหนังนี่
เอากระซ้ำตัวมาพี่ พี่มาตั้งกันพี่ เอากระซ้ำพักเข้ามาพี่ กระซ้ำ เอาเข้ามาพี่ เวลาเขาจะเอาสบาย
มาเลยแม่เจ้าภาพ
ไหนมาบอกค่ะมา
กินก่อนเด้อ
หน้าทางนี้ก็ได้ ลงมาก็ได้ กินหน้ากินหลังไป
ได้เบิด หนังได้ก็ได้ หน่วยไปทาง
นี่ได้กองจานตัวนี้ได้
ถึงบ่
นี่
กินมาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ลงมือเลย
กิน กิน กิน
มา มาพี่น้องมาเนี่ย
ยังเด้ เอื้อยยังตัก
ร่อนเนาะตักงานอีแม่
มานะแม่น่ะ คือไปนั่งอยู่
กูก็นั่งกินพี่เหรอวะ
แล้วมาเข้ากลุ่มนี่
มาเลย
นี่กะกินนะ
ยังเลย
มาเลย
ถ้วยจานพอที่เฮ้ย
ขาดบ่วงเลย ขาดบ่วง
ได้บ่วงเลยในถุงค่ะ
เห็นเหรอ
เย่ตาเอ้ย
พอเฒ่าเราไปใช่น่ะ
นั่งเอามา
เราไปเยืองแต่นะ
มันคือหมูตั้งให้กันนะ
ตอนนี้เฮาก็ตักแล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาต้มตั้งเฮิงแหละ
ตักมาให้หน่อยเฮ้ย เอาแต่ผักกับเส้นเด้อ หมูบ่ต้องเอามา
เอาไป
หมูมันอยู่ผีเบิดแล้ว
ไปนี่แหละ
ตอนนี้เป็นหมูแล้ว
ก็ได้ตอนหมูหักเราเด้อ
ใส่ถุงยางดีกว่า
มาพี่เสริม
โอ้
ไปกินกินก่อน
ใช้แหละของ
มาแม่บอก
ไปแล้ว
ลงไปอีกเจ๊
เอาเนื้อมาลงนี่นะนะ เอาลงให้แหละเงินรักเงินเสียอยู่หันไหนเขา
มันลายคือยังในกระเป๋า
โอ้ยจะลองไทยแลนด์
น้ำท่วม น้ำน้อยบ่ลืมได้
น้ำกระทะเลยบ่ น้ำน้อย
น้ำ
ลูกเดี๋ยวไปเถอะ
เดี๋ยวนะ ไข่รสแดงแซ่บ ไข่รสนะ
มันบ่ได้มีหยังดอก กินเด้อ
ใช่หน้าเลยอันเขาไว้
ไปลูกกิน
มันเบิดแล้วก็พอ
พ่อก็จะไปหาที่ไทย
เอาบ่พักนี่สีซ้อน เพิ่นสิถ่ายไว้
ถ่ายอยู่สิ
อีพ่อเดี๋ยวขึ้นมาไหม
ไปเลย
อีพ่อขึ้นขึ้น
แซ่บบ่นะ
แซ่บเบิดมาหันแล้วแซ่บอย่างป้า
แซ่บ
ไปแล้วเอาบ่เคย ทำทัน
ตอนนี้ก็พากันลงมือกินเลยเนาะ
โอ้ยไปแล้ว
มามาพ่อแม่พี่น้อง
ครบวัตถุคนขาดสาวบิวเนาะ
มาเด้อท่านผู้ชม
อันนี้ใส่ในนี่
เรื่องชาวปอมันนี่
มาดูมาดู
กระเดียวถ้วยไว้สิกา
พอดีเต็มเพื่อนเพิ่น
ขาดสาวบิวเด้อพี่น้อง สงสัยอิ่มแห้งจุกทางนั้นกินบ่ได้
กินเด้อโคตรเลยค่ะ
กิน
ทางนี้กินเด้อโคตร ช่วงนี้อากาศหนาวเขาจะกินข้าวตะเวน
เออ ทางนี้ก็จะเป็นเด็ก
ผ่านบ่แม่งผ่านเบิดอันนั้นน่ะ
ยิงแม่กับเด็กเนาะพี่น้องมันมืดเด้อ มันมืดเนาะมืดแห้งแห้ง
ทานบอลอะไรเนาะ
มันไม่ผ่านเลย
เบิดแล้วบ่ทาน
ไทยน้อย ไม่จุ่มโลด
มาเด้อเจ้าภาพ
เจ้าภาพมีแต่ว่าวอยู่มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวจะพาไปกินคือกัน
อ่านได้หนึ่งศพจักมือกินกลางเว้นหนังกลางเดิน
อืม
แม่ก็ได้นั่นแหละ
ตักไปยังเนาะ
แล้วก็ หาขดไม้ถูกเคี่ยวมาพังไว้
ไปยุ่งไปหยาเนาะ
ไปอยู่เอาทุ่มเขาเฮ็ดเนี่ย
เป็นจะได้เฮ้ยแซ่บบ่
เนาะเจะภาพก็สินั่งทางพี่แหละ กินกิน
ของเฮากระถาน้ำขวดมามันคือหนักกว่านี้ได้ตักเลยนะ
เห็นอยู่บ่
กดไว้เลย
ไม่ได้
ได้
ผู้ขอใช่เนาะ
เห็นเพิ่นมานะ
บ่คะแนนเพิ่นฮ้อน
มาบ้านเฮาสิบ่
คะแนนเพิ่นฮ้อนเพิ่นไว้อยู่น่ะ
เฮาใส่แล้วแล้วมันหุ่งเฮาก็บ่ได้ปรับเลยเพราะว่าเฮาคิดว่ามันใส่งานเรียบร้อย ข้าง
มันให้ปรับ
พักใส่อย่างเดียว
กินราคาขอขาดเป็นคืน
อันนี้สำหรับพวกคนใจเย็นดอกอันนี้
คอยนั่งถ่าเลย
หนัง
สดกินน้ำมันในนี่ก็จักน้ำเนี่ยน้ำมันกระปุ่นน้ำมันกุ้ง
น้ำมันกุ้ง
เพื่อนอาจสิแคบนะเด้อ บ่อนกินกันเนาะ
มันก็คืนเหนือเป็นวันนี้เลย
เออสิจักให้นี่โอ้ยยังแม่
ยังมาจุกกวน
ลุกแล้วมัน
มันก็เน่า ประมาณหอด
ไม่อย่างกุ้ง
เอาโก้ผักอะไรปูป้าน้ำมันมัน
เผื่อมันขับมาหอดลาว
บัวมันก็เลยยังเน่าๆจริงเนาะ
มันเป็นเถอะ
เอาจองออกแล้วนะ
บอกเขาต้องใจเย็นขนาดเนาะ
เอากุ้งมาดูว่าฉันกุ้งซุป
ไปเอามาอิ่มก่อนนั่นนี่เนาะ
ให้หมุนมา
แต่ว่ามันนั่นน่ะเด้
กุ้งทางใดบ่
นั่งท่าประเคิงน่ะ
มันขาดช่วง
พอดีแล้วมัน
มันเป็นแบบนั้นแหละ ปรับไปก็คือเก่า
ไว้กี่ถาดเนาะบดบด
กินกุ้งมาซื้อเพียง
ไม่บอกเลย
พร้อมเอาถุงมาก่อนเลย
นี่กาบเอาไว้
นี่ที่ใส่นี่
นั่นแหละ
อุดไว้
จาน
หนึ่งลากา
จานยา
กินปลากับหิว
จานใส่ยังไง
เป็นที่ขยะ
มาเยอะ
อ๋อจานยาหิวขยะ
เอามา
อ้าวไว้จะเอาจานอยู่บ่ น้ำแพ้วเอาอยู่บ่
เอาโบจานดาวเทียม
แม่นี่ งามเลย
บ่
นี่งามเห็นแต่
ก็บ่ฮ้อน
พี่เด้อกำลังใจมันเอาพี่เด้อ
ทางหดเลยไหม
บดแห้งเลย
ทางสะจอย หากระเหือออก
มาพี่สิตามให้ค่ะ
ตั้งให้บาพรฮะ
เชื้อพอ
พอบาพรมา
ไปกินอยู่กรุงเทพเลยนะ ป้าโลดน้องนางสุด
ดิบกันยังนำตอนนั้นเลย
น่ะ
นี่แล้วสำลาเลย
ยังมาแต่หนาเลยเมื่อกี้นี่ยิบไปละสองสามโตเฮ้ยนะหมอยังมาตันได้สู้
ใหญ่ดี ใส่น้ำปลากิน ใส่น้ำปลากินเนาะ
นาง
แล้วก็ตำ
กุ้งก็แพงนะ โล 80
ขึ้นเลยสิ
ขึ้นแล้วนะ บ่หันโลอัน 70
ตัวงาม 70 ตัวงาม 80
อยู่สวรรค์นั่นมันบ่แพงปานใด งามก็ 70 65
ตลาดแรงบ่
ไอ้หนูแพงนะ
อันนี้ของลูกสาวนี่
เล่น
เบิดแล้วบ่ตังค์น่ะบ่
เว้ย อาบน้ำแล้ว
เอาปาตีกันเด้อ โอ้ยโอ้ย อาบไหม เอ้ย ยังไม่ได้อาบน้ำ
หนาวเลยจ้ะ
โอ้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  แล้ว เกิน เอ้ย จังน้อยหน่อย จังน้อย จังน้อยเด้อ
ของเพิ่นก็เบิดเลย
กินข้าวเหนียวอิ่มแล้วมั้ง กินอะไร
เต้า กินคืออยากนอนนี่เนาะ
กินคือกินอิ่มแล้วแบบ
มา
เพิ่นกินคือเพิ่นอยากนอนนี่แหละ
ไป
เด้ น้องเพิ่น
กินข้าวอิ่มเลยค่ะ
วะ
มันกินข้าวนะ
เอาไปรับกินเลยดิ
เออ ก็เอาไปให้เรากิน
ที่ขึ้นไปกินกุ้งเลยแหละ อยู่ไสเลย คนละเฮือนนางกล่อง เอามากินเลยสองสามตัว
ตักไปให้เราลงนะ
ตักมาเลยนะ
นี่เธอคืนนี้ก็ได้
ตอนเดียวอิ่มแล้ว
ไผขาหันหมูนี่ ทำไมอยู่ร้านฟินดาได้อยู่สามตอน ตอนเนี้ย
เด้อ เด็กนั่นหมู
ใคร จอยก็กินอิ่มแล้ว เป็นที่เรียบร้อยเลย ยังเหลือแต่ซุมเพิ่นยังกินบ่อิ่มเนาะ
ท้องน้อยจะกินได้แล้วพี่น้อง กดได้นี่ เด้อ กูได้พบเขากุ๊ก
อันนั้นสิเป็นน้องสาวปอเนาะ เพิ่นใส่เสื้อสียออกชมพูลายๆ เนี่ย
ตักน้ำให้กู
เอาเด้อ
เป็นแนมมึง เป็นแนมมึงกอง
กินตัวเช้าหรือกินตัวแลงเหย
ตัวแลงตัวเช้าเอง
ตัวช่อง สามก็ได้มั้งเนาะ
เองหันกิน แต่ห่อหนึ่งยังกินได้สองเทื่อเลย
ไม่ไหว
เอามันแห้งนะเฮ้ย เจ้าสิไปกินห่อเดียว เจ้าสิไปเที่ยวเมื่อคืนนี่ น่ะ เอาว่ามันก็ประมาณนั้นดอก อย่างแรกๆ เฮากินน้ำอิดมื้อละสองเทื่อปานนั้นแหละ เองกินน้ำอิดหาเด้อ มื้อเช้า มื้อเพล มื้อแลง สามเวลา แล้วก็บ่ได้เฮ็ดให้เฮาปวดเฮาหยัง แบบสบายหั้นนะ เขาว่า ห่อหนึ่งนะ เฮาจุ่มสองเทื่อเท่านั้นแหละ สองเทื่อ
บ่แม่นห่อใหญ่ห่อน้อยสุดได้เลยค่ะ
โอ้ย
อันนี้ว่ะ ซำนี้บ่แม่นบ่เป็นศพ
เออ เฮากินศพจุ่มลงน้ำมันสิได้ซะ
ห่อใหญ่
ห่อเอ้ย
ได้สองเทื่อ เออ
มี 10 ห่อ
เอาละห่อหนึ่งได้กินเท่าหนึ่ง ห่อ 20,000 เท่าบ้าน มันวางมามันก็งง
มี 10 ห่อซองหนึ่งค่ะ
เจ้าหาพากันแต่ว่าไว้พากันพังกัน
เอาชูติบข้าวนี่กินอิ่มแล้วจะเอาติบข้าว
กินไปนำ โซเลกันไปนำพี่น้อง เว้าพื้นกันนำ
จุ่มแล้วก็กิน คันเฮาสิจุ่ม จุ่มจนมันจางผู้กระโทษ มันก็เจ้าสินอน เจ้าสิดุนะ ดึกกว่าเขานะ
กินจนมันจางฮะ
เอ้า เจ้านั่งกินจนมันจางก็ได้ ค่ะเจ้าดุ
เออ
เบิดคืนจุ่มหันแล้วจุ่มแล้วก็กิน
ไว้ให้ไหม
เจ้าดุกิน ข้อยบ่กินนะ ข้อยก็กินมื้อละจอก ข้อยบ่ได้กินหลาย มื้อละจอกมันก็เห็นในการขับถ่ายของเฮาปกติ บ่เทิงกับขัน
บ่ได้บอกกุ้งหมอนนี่ค่ะ
เด้นี่เอาบอก
ใส่นางเอาลงมาก่อน ยังอยู่ติ
ยังอยู่
ให้เข้า
มันเบิดแล้วมันก็บ่เดือดเนาะกระทะอันกะ
บ่ได้ มันเป็นบ่สิได้
บ่
เย้ มันคนบ่บ่อย
แต่ว่าใส่
มันก็เริ่มแน่นๆ ท้องแล้วมั้งนี่เนาะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเจ้าภาพ
อิ่มแล้ว เฮ็ดโจโลอยู่บ่ได้เขียนมันบ่ลงเว้ย
มันก็เริ่มอิ่มกันแล้วเนาะพี่น้อง เอาเริ่มมีทั้งน้ำเย็นน้ำร้อน เอาอีกบ่
มันเบิดแล้ว อย่าเปิด
น้ำฮ้อนเฮ้ย น้ำฮ้อน
เอาไว้ให้ผู้นั้นกินแน่
ชวดแส่ไว้หลายเติบอยู่ แล้วน่าเอาไปกิน
บ่แล้วมากินนะ
แน่
จบบ่
เจ้าก็ก้อนเพียงนะ กูแส่แม่นกูบ่ได้กิน
น้ำฮ้อนอยู่พี่แรก เฮ้ย ไผต้องกินเจ้านอกจากเจ้า
น้ำส้มกล้วย ใครมีลูกหมูลูกหมาเมื่อไหร่
จานเนาะ
ปกติ ปกตินี่บ่เคยยอมแพ้ได้ค่ะ บ่เบิด มื้อนี้รู้สึกว่าอึดอัด อึดอัดเสียนใต้เสียนเหนืออยู่
เอา
แล้วนี่ทางนี้เลย
น้ำจิ้มมันเบิดหรอวะ นี่เด้น้ำจิ้ม
เออ น้ำจิ้มนี่
สาวนุ่ยตักให้หลายโพด
อิ่มแล้วบ่
พากันเบิ่งหน้ากันเลย
กินอิ่มแล้วพากันเบิ่งหนัง
ใส่กุ้งไว้แม่
ฮะ
มีกุ้งยังมีใส่มาเราจะสองตัว
ทงบอลหรือถ้วย
ถุงยางนี่ที่แม่ ถุงยางนี่
เสียงนางคืนน้ำกรวก
สิพายืนพายืน
มันกินนาทีเดียว
พอแล้วก่อนมั่วเลยเป็นไว
บ่มันบ่อนเปิดสั่งแล้วแหละมันเปลี่ยนมันใหม่ที่นี่
โอเคพี่น้องตอนนี้เฮาก็กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยเนาะเฮาก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฮาในเด้อเพื่อบ่ผิดพลาดจากคลิปใหม่ๆช่องของเฮากล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี